ความโศกนั้นเกิดเพราะใจยึดถือ เมื่อใจเรายึดสิ่งใดไม่สมดังหวัง เราก็เป็นทุกข์ เพราะไม่เข้าใจความจริงของโลก จงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าช้าๆ รู้ลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยวางสิ่งที่ค้างคาในใจ สิ่งใดผ่านมาก็ให้มันผ่านไป สิ่งใดจากไป ก็ให้มันจากไปตามธรรมดา ผู้มีปัญญาทั้งหลาย รู้ทันใจของตน ยอมรับความไม่เที่ยงทั้งปวง เมื่อไม่ฝืน ไม่บังคับ ไม่ยึด ใจจึงคลายโศก คลายทุกข์ลงได้ ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายจงมีสติ รู้เท่าทันความคิดของตน มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อใจเบา ความโศกก็เบา เมื่อใจสว่าง ทุกข์ทั้งหลายก็จางหายไปเอง ขอผลบุญความดีทั้งหลาย จงปกป้องรักษาท่าน ให้พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นภัย มีแต่ความสงบเย็นในหัวใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุ สาธุ สาธุ